นี่เกษตรกรอำเภอพบพระจังหวัดตากที่ปลูกพริกแดงหรือว่าปลูกพริกซุปเปอร์ฮอตในพื้นที่พบพระกำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะคะก็ที่ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระค่ะทีมข่าวของเราคุยกับผู้ปลูกพริกก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยปลูกพริก 20 ไร่ลงทุนไป 400,000 บาทต้นทุนที่สูงขึ้นเห็นได้ชัดก็คือค่าปุ๋ยค่ายาต่างๆปลูกปุ๊บเนี่ยขายได้ 25 บาทต่อกิโลกรัมหากค่าแรงงานไปอีกกิโลกรัมละ 5 บาทนะคะจากที่ผ่านมาเคยขายได้กิโลกรัมละ 50-60 บาททำให้ตอนนี้ต้องขาดทุนบางครั้งระหว่างที่กำลังเก็บพริกอยู่เนี่ยค่ะคนซื้อบอกว่าหยุดเก็บเลยเพราะว่าไม่ซื้อแล้วนะคะแล้วก็ผลกระทบอีกอย่างหนึ่งก็คือมีพริกแดงจากต่างประเทศโดยเฉพาะเมียนมาเนี่ยค่ะลักลอบเข้ามาขายในประเทศด้วยค่ะ
ปีที่แล้วราคาดีกว่านี้ มันก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่มันจะสูงกว่านี้ ปีที่แล้วมันจะ45 บาท60อะไรไปโน่น80มันก็จะมีขึ้นมีลงแต่ว่าราคามันไม่คงที่เหมือนปีนี้ ปีนี้ราคามันอยู่25 บาทก็25 บาทเลย อยากให้เจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลเรื่องการนำเข้าหรือการพยุงราคาอะไรทำนองนี้นะครับ
ทางด้านกรมการค้าภายในคุณอุดมศรีสมทรงรองอธิบดีกรมการค้าภายในก็บอกว่ามีมาตรการในการแก้ไขปัญหานี้เหมือนกันนะคะโดยกระทรวงพาณิชย์ก็ประสานไปยังสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตากค่ะไปจัดการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนโดยประสานกับโรงงานรับซื้อพริกที่จังหวัดแพร่แล้วก็โรงงานซอสพริกที่จังหวัดนครสวรรค์เข้าไปรับซื้อพริกของเกษตรกรในราคานำตลาดไม่ซื้อในราคาที่สูงเกินไปเพราะว่าก็ไม่ต้องการให้มีผลกระทบต่อผู้ประกอบการหรือว่าพ่อค้าในพื้นที่เหมือนกันนะคะขณะนี้ทางโรงงานก็มีความต้องการพริกเพื่อเข้าสู่กระบวนการผลิตต่อเนื่องโดยราคารับซื้อพริกฮอตแดงแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงเด็ดก้านแล้วเนี่ยค่ะที่โรงงานแพร่เขาบอกว่าซื้ออยู่ที่ 30 บาทต่อกิโลกรัมส่วนโรงงานในจังหวัดนครสวรรค์รับซื้อพริกชี้ฟ้าแดงที่ 19-20 บาทต่อกิโลกรัมและจากการติดตามก็ไม่ปรากฏนะคะว่ามีกลุ่มเกษตรกรติดต่อขายพริกให้กับโรงงานทั้งสองแห่งก็เลยทำให้สามารถที่จะจับคู่ซื้อขายกันได้นะคะส่วนเรื่องของต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นปุ๋ยตอนนี้ราคาแพงเกษตรกรหลายพื้นที่บ่นอยู่นะคะรองอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมรายชื่อของเกษตรกรจำนวนความต้องการปุ๋ยของทางสำนักงานเกษตรอำเภอเพื่อนำไปมอบให้กับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตากรวบรวมให้กับกรมการค้าภายในต่อไปด้วยนะคะทีนี้หลายคนก็ถามถึงความเป็นธรรมทางการค้าตอนนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดตากก็บอกว่าได้บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการออกตรวจผู้ประกอบการที่รับซื้อพริกแล้วก็ผักสดในพื้นที่เพื่อกำกับดูแลให้มีการรับซื้ออย่างเป็นธรรมแล้วก็ติดป้ายแสดงราคารับซื้อให้ชัดเจนด้วยนะคะที่พบพระจังหวัดตากค่ะคุณผู้ชมมีพื้นที่ปลูกพริกรวมทุกชนิดนะคะ 11,426 ไร่ เกษตรกรปลูกพริกจำนวน 1,392 รายนะคะ มีผลผลิตเฉลี่ย 1,500 กิโลกรัมต่อไร่ ผลผลิตทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 17,000 ตันค่ะ ตอนนี้ผลผลิตออกสู่ตลาดแล้ว 70% หรือว่าประมาณ 11,000 ตัน เหลืออีกประมาณ 5,000 กว่าตันนะคะ และผลผลิตจะเก็บเกี่ยวหมดประมาณเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ของทุกปี แต่ว่าในแปลงของเกษตรกรที่มีระบบน้ำก็จะมีการปลูกหมุนเวียนตลอดทั้งปีนั่นเองนะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นผลผลิตของอำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ คุณเชอสาร
ห่างจากบ้านผม 30 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมลองสังเกตว่าดินที่พบพระเนี่ยจะแตกต่างจากดินที่อื่นมองเห็นจะเห็นเป็นสีแดงๆส้มๆชัดเจนนะครับก็จะเรียกว่าดินแดงซึ่งจริงๆเกษตรกรที่พบพระเองปรับตัวมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาถ้าย้อนกลับไปช่วงสมัยผมเด็กๆสัก20
ค่ะ อืม อืม
ปีที่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะปลูกกุหลาบกัน
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเจอทั้งเรื่องของศัตรูพืชแล้วก็เรื่องของตลาดก็ต้องปรับตัวกันนะครับส่วนหนึ่งก็มาปลูกพริกบางส่วนก็ไปทำไม้ยืนต้นไปปลูกทุเรียนก็มีปลูกอะโวคาโดหรือว่าแมคคาเดเมียนะครับก็เป็นความพยายามในการปรับตัวสิ่งสำคัญตอนนี้ก็อาจจะต้องดูในเรื่องของตลาดในอนาคตเหมือนกันนะครับก่อนที่จะตัดสินใจปลูกพืชชนิดอะไรเนี่ยอาจจะต้องดูก่อนว่ามีตลาดในการรองรับหรือไม่ในอีกส่วนหนึ่งครับคุณผู้ชมอย่างที่คุณสิริมาบอกไปว่าคือพื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างใกล้กับพื้นที่ชายแดน
อืม ค่ะ อืม อืม
แล้วฝั่งตรงข้ามเองเนี่ยก็มีพื้นที่การเกษตรเหมือนกันปลูกพืชคล้ายๆกันในช่วงหนึ่งก็จะปลูกข้าวโพดก็จะปลูกข้าวโพดเหมือนกันช่วงที่ปลูกพริกก็จะปลูกเหมือนกันเพราะว่าถ้าราคามันขึ้นเขาก็จะปลูกกันแบบนี้
อืม
ดังนั้นก็จะมีปัจจัยของที่นำเข้ามาจากต่างประเทศด้วยเหมือนกันหรือบางทีอาจจะลักลอบนำเข้ามาตามพื้นที่ช่องทางธรรมชาติต่างๆแล้วมันก็ส่งผลทำให้ราคาในพื้นที่เนี่ยตกต่ำลงไปด้วยเหมือนกัน
อืม ค่ะอย่างไรที่เรานำเสนอไปเขาบอกว่าเขาปลูก 20 ไร่นะคะสำหรับการปลูกพริกเป็นไปได้หรือไม่ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะเข้าไปให้ความรู้นะคะว่าจัดสรรพื้นที่ยังไงให้ปลูกพืชเพื่อที่จะทำให้มีรายได้เข้ามาตลอดทั้งปีหรือว่าอาจจะแบ่งพื้นที่มีพริกด้วยมีกุหลาบด้วยแต่ว่ากุหลาบต้องบังคับให้ในช่วงกุมภาพันธ์หน่อยนะคะ
ครับ ครับ ใช่
หรือจะเป็นอะโวคาโดเพราะว่าดูจากสภาพดินสภาพอากาศเนี่ยค่ะก็เอื้อต่อพืชหลายชนิดอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ครับ